วันนี้นะครับผมมีข้อมูลเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับแล้วก็เหรียญ เอฟ แล้วก็ STEPN หรือว่าเหรียญ จี เอ็ม ที ที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้นะครับหลายคนน่าจะน่าที่จะชื่นชอบเนาะรวมถึงข้อมูลของเหรียญ VeChain หรือว่า เวียด วี อี ที ที่หลายคนก็น่าจะเป็นแฟนคลับกันอยู่นั่นเองนะครับก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ผมรวบรวมกันมาในวันนี้เพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับผมก่อนที่จะไปดูกันยังไงขอเวลาสองวินาทีเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin กันก่อนเลยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะเพราะว่าล่าสุดนะฮะทาง Goldman Sachs นะครับ ได้เปิดตัว service ใหม่นะครับผมเป็นอีกหนึ่ง service ที่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่จะให้คนที่มี Bitcoin เนี่ยสามารถที่จะเอา Bitcoin ไปเป็นหลักค้ำประกันในการกู้สำหรับเงินในส่วนของเงิน ยู เอส ดอลลาร์ได้นั่นเองหรือว่าเงิน fiat ได้นั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นแห่งแรก ที่ Wall Street เลยนั่นเองที่สามารถทำได้แบบนี้นะอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งก้าวที่น่าจับตามองเนาะว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเอา Bitcoin ไปตึ้งคือสมมติถ้าเราอยู่ใน DeFi ก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถูกต้องไหมฮะแต่อันนี้ เป็นโลกแบบ โลกข้างนอกแล้วนั่นเองเนาะหรือว่าโลก ที่ไม่ใช่โลกบล็อกเชนแล้วนั่นเองนะครับที่สามารถที่จะเข้ามามีอะไรบางอย่างหรือว่าเข้ามามีบทบาทที่เอา ข้อได้เปรียบหรือว่าเอาคริปโตหรือว่าเอา digital currency ต่างๆเนี่ยเอาไปเป็นหลักค้ำประกันซึ่งในอนาคตผมคิดว่ามันก็น่าที่จะมีอะไรอีกหลายๆเหรียญนี่แหละคงจะไม่ได้มีแต่แค่ Bitcoin อย่างเดียวเนาะที่สามารถที่จะเอาไปเป็นหลักค้ำประกันได้เนาะแต่ก็ต้องรอดูว่าเฮ้ยเหรียญไหนที่มันจะแบบแข็งแกร่งอาจจะเป็น Ethereum ไหมอะไรแบบนี้อันนี้ก็ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ล่าสุดตอนนี้มีอยู่สำหรับตัว Bitcoin นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างดีเนาะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของยูเครนกันบ้างนะครับล่าสุดทาง Government เนาะหรือว่าทางรัฐบาลยูเครนนะครับตอนนี้ รับในการบริจาคสำหรับ คนที่ต้องการที่จะ support เนาะที่ ยู เค นะครับก็คือคือก่อนหน้านี้มีในเรื่องของการรับบริจาคคริปโต ยู เอส ดี ที Ethereum หลายเหรียญเลยถูกต้องไหมครับตอนนี้ก็มีรองรับ เอ็น เอฟ ที Donation เรียบร้อยแล้วนั่นเองหรือว่าสามารถที่จะโอน CryptoPunk นะครับผม Mfer Mooncat อะไรต่างๆก็ว่ากันไปหรือว่า เอ็น เอฟ ที ตัวไหนก็ได้นี่แหละนะครับที่เราอยากที่จะ donation หรือว่าบริจาคให้กับทางที่รัฐบาล ยู เค นะฮะถ้าใครอยากจะลองเข้าไปศึกษาก็ลองเข้าไปดูได้ที่ข้อมูลของทาง Cointelegraph เนาะหรือว่าเข้าไปดู ใน Twitter นะครับผมของ ทางรัฐบาล ยูเครนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ On-Chain กันบ้างนะครับจาก On-Chain College นั่นเองนะครับตอนนี้เรียกได้ว่า Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange นะครับต่ำลงที่สุด ในรอบแบบเป็นพันกว่าวันนะครับเพื่อนๆหรือว่าสี่ปีกว่านั่นเองเนาะในณขณะนี้นะอันนี้โอเคภาพโดยรวมในในมุมกว้างๆนะครับโอเคอาจจะยังมีบางช่วงที่มีคนโอนเข้าไปขายเอาเข้าไปเทอะไรบางอย่างแต่ถ้าเราซูมเอาออกมาเนี่ยจะสังเกตว่าตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยตกต่ำลงมาอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดก็ดิฟ ตกต่ำลงไปหนักเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วนั่นเองนะครับผมตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบแปด แล้วผมก็คิดว่าอนาคตเราอาจจะได้เห็นมันต่ำลงไปกว่านี้อีกก็เป็นไปได้นะยังไงต้องรอจับตาเนาะว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ทำไมมันถึง drop ลงไปขนาดนี้นะฮะคงจะหนีไปไม่พ้น whale ต่างๆหรือว่าคนกระเป๋าหนักต่างๆที่เก็บ Bitcoin อยู่อย่างหนักในณขณะนี้ช่วงที่ราคา Bitcoin นิ่งๆทรงๆไม่ยอมไปไหนเนาะอยู่ที่ราวๆ สามหมื่นแปดพัน สี่หมื่น อะไรแบบนี้เรียกได้ว่าบีบตัวแน่นๆอยู่เหมือนกันนะในช่วงนี้นะครับ เอ่อ volume ค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะก็ต้องรอดูเนาะว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มีอะไรเป็นจุดเบรกที่น่าสนใจหรือเปล่าในช่วงช่วงนี้นะครับซึ่งถ้าอ่าซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะตอนนี้นะฮะ address ที่หลายคนคาดว่าน่าที่จะเป็นของ MicroStrategy หรือว่าของพี่ใหญ่ Michael Saylor นั่นเองนะฮะที่ก่อนหน้านี้มีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีเนาะที่ เอ่อ บ่งบอกนะครับผมว่า MicroStrategy ขายทิ้งแล้วหรือเปล่านะครับผมก็ อันนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ออกมา เอ่อ ทำให้กระจ่างเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอจับตานะว่า จะยังไงนะครับผมสำหรับในเรื่องของ ข้อมูลนี้นะครับแต่ก็ล่าสุด address ที่หลายคนคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ก็โอเคก่อนหน้านี้ขายไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย btc ถูกต้องไหม ตอนนี้ ซื้อเพิ่มมากขึ้น มากกว่าเดิมอีกนะครับผมซื้อไปสามร้อย btc ซื้อไปห้าร้อย btc แล้วก็ล่าสุดวันที่ยี่สิบแปดซื้อไปกว่า หนึ่งพัน btc นะครับก็ กระเป๋านี้ก็ยังซัดเพิ่มเติมอยู่อย่างหนักนะครับตอนนี้ถืออยู่ราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อย บิตคอยน์ นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูเนาะ ว่า ในเรื่องของข่าวที่ไม่ค่อยจะดี จะมีการเปิดเผยอะไรในภายภาคหน้าหรือเปล่านะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข้อมูลใน Discord กันบ้างนะครับก็มีเพื่อนสมาชิกนะครับผมได้ถามว่าทำไมเดือนพฤษภาถึงเป็นตลาดหมีเหรอครับก็มีพี่ภาคเข้ามาตอบนะครับขอขอบคุณสำหรับข้อมูลกันมากๆเลยนะครับพี่ภาคก็ได้บอกว่า ช่วงเดือนเดือนหน้าเนาะหรือว่าเดือนเมษนี่แหละนะครับผมก็คือเป็นช่วงที่ อเมริกาปิดงบจ่ายภาษีนะครับผมสถาบันมีการเททำกำไรออกมา เพื่อที่จะจ่ายภาษีบางส่วนนั่นเองนะครับผมแล้วก็เฟดอาจเล่นยาแรงนะครับผมขึ้นภาษีมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกนะครับผมตลาดทั่วโลกจะผันผวนหนักนะครับสามนะครับผมอาจจะยังเจอ คิว ที อีกดอกหนึ่งประมาณนะนั้นนะครับ สี่ นะครับผมท่ามกลางสภาวะสงครามที่ยืดเยื้อเนาะ ส่งผลให้มีผลกระทบต่อเงินเฟ้อทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมแล้วก็หลายคนยังไม่ยังไม่ค่อยแบบ กล้าเอาเงินไปเข้าหรือว่าไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงหรือว่าหุ้นเทคหรือว่าตลาดคริปโตหรือว่าตลาดหุ้นต่างๆก็หลายคนก็คงกังวลแล้วก็เก็บเงินสดอยู่บางส่วนในขณะนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ โหดอยู่พอสมควรเนาะซึ่งนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะฮะถ้าเราลงทุน long เนี่ยหรือว่าซื้อในเดือนเมษเนี่ย เส้นสีแดงเนี่ยร่วงยับเลยนะฮะ ร่วงยับนะครับผมเดี๋ยวผมหน้าผมบังไหมขออภัยฮะโอเค สังเกตเนาะว่าเส้นสีแดงๆตรงนี้ร่วงยับเลยนะฮะถ้าเราซื้อในเดือนเมษเนาะแต่ถ้าเราซื้อในเดือนอื่นล่ะเดือน Jan เดือน Feb เดือนมาล่ะ สีฟ้าๆเนี่ยก็คือขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่สุดแท้แล้วแต่ เพื่อนๆจะคิดแล้วก็เพื่อนๆจะพิจารณา กันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของ ApeCoin กันบ้างนะครับผมก็ล่าสุดถือว่ามีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีมากมายนักแต่ก็แล้วแต่มุมมองนะบางคนอาจจะมองว่าดีมุมมองบางคนอาจจะมองว่าไม่ดีอันนี้สุดแท้แล้วแต่นะครับผมซึ่งล่าสุดโอเคมีคนโดน liquidate สำหรับเหรียญ เอ ไปกว่า สามสิบหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะซึ่งก็ต้องรอดูวันนี้นะครับผมก็คือวันที่ สามสิบ ในวันที่เขาจะเริ่มในการประมูลในส่วนของ ตัว อะไรอะตัวที่ดินนะครับผมซึ่งก็หลายคนตอนแรกก็คงคิดว่าเออมีโอกาสที่จะเขาเอา เอฟ ไปเข้าไปลุยเอาไปแข่งกันประมูลใคร bid ชนะก็ได้เยอะอะไรแบบนี้อันนี้ก็ว่ากันไปเนาะแต่นะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูล ทาง Otherside Meta นะครับก็ได้มาบอกเนาะว่า จะใช้นะครับผมสำหรับการแบบ ขาย แบบ flat price เลยนะครับก็คือสามร้อยห้า Ape Coin นั่นเองก็คือจะไม่ได้แบบเฮ้ยฉันมีตังค์เยอะกว่าก็ก็ได้อะไรแบบนี้จะไม่ใช่แบบนั้นนะแต่จะใช้เงินเหรียญ Ape Coin เนี่ยสามร้อยห้า Ape Coin นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราเข้าไปดูคลิปวิดีโอที่ เขา โปรโมทหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอสำหรับตัว ตัว โปรเจกต์ของเขาเนาะก็จะเห็นอันนี้นะครับมีเลขสามศูนย์ห้า สามศูนย์ห้านั่นเองนะก็ถือว่า เป็นหนึ่งสิ่งที่ ว่ากันไปนะครับผมซึ่งก็เลยทำให้คนก็มองว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปกักตุน เอฟ แล้วก็เอาไปประมูลแข่งกันแล้วสิ ก็น่าที่จะไปอัดกันในส่วนของค่าแก๊สอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็ต้องรอไปดูกัน ในวันนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็ถามว่าดีไหมก็ถือว่าโอเคนะมันก็สามารถเนี่ยทำให้ ที่ดินมันกระจายไปสู่มือหลายๆมือได้เยอะเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันมีตังรวยสุดยอด จะได้ไปอยู่กลุ่มกลุ่มเดียวอะไรแบบนี้อาจจะได้ทำให้คนที่มีเงินกำลังทรัพย์ไม่มากเนี่ยเฮ้ยมีโอกาสที่จะได้แลนด์อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งมุมมองที่ เขาก็อยากจะได้ community แบบนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ก็โอเคแหละส่งผลให้ราคา เอ ค่อนข้าง drop ลงไปอยู่พอสมควรเหมือนกันยังก็ต้องรอดูจับตาสถานการณ์แต่ผมคิดว่าในระยะยาวมันก็ make sense นะแล้วมันก็ ก็คือถ้าเรามองว่าเอ๊ะมันจะอยู่ยาวๆ ผมคิดว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ไม่เลวที่มันจะทำให้ community มันแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ก่อนที่จะไปดูข้อมูลถัดมานะครับ ขอคั่นด้วยผู้สนับสนุนรายการอย่าง Pionex กันก่อนเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ สปอนเซอร์โดย Pionex นะครับ Pionex เป็นการเทรดซื้อขายแบบอัตโนมัติ สามารถที่จะซื้อต่ำแล้วก็ขายตอนที่ราคาสูงได้นั่นเอง แล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยถือว่าถูก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รวมถึงยังมีบอร์ด spot แล้วก็ future arbitrage สามารถที่จะให้เรากินดอกเบี้ยรายปีได้นั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับกระดานเทรด Pionex เนี่ยมี เอ็ม เอส บี License นะครับจาก The Financial Crime Enforcement Network หรือว่าเครือข่ายปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางโปรเจกต์ STEPN กันบ้างนะครับ หรือว่าเหรียญ จี เอ็ม ที นะฮะ ซึ่งล่าสุดได้เปิดข้อมูลมาในทวีตเมื่อวานนี้นะครับว่า อันนี้คือแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะว่าจะสามารถที่จะมิ้นหรือว่าได้รองเท้าเนี่ย โดยใช้ เหรียญ จี เอ็ม ที แค่เหรียญเดียว ก็คือก่อนนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลอันนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะใครมีข้อมูลอะไรจะเสริม หรือว่าเรียนรู้ว่ามันมันมิ้นอะไรยังไงก็ แจ้งกันมาได้นะครับผมแต่เท่าที่ผมลองดูเนี่ยไอตัว รองเท้าที่เขามิ้นมิ้นกันเนี่ย คือมันจะมิ้นด้วยเหรียญ จี เอส ที คือตัว STEPN เนี่ยจะมีเหรียญ จี เอส ที เนาะแล้วก็มีเหรียญ จี เอ็ม ที นะครับซึ่งเขาก็จะใช้สองเหรียญนี้ในการเข้าไปเข้าไปมิ้นแต่ เขาบอกว่า ช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้โดยโดยเฉพาะจะใช้แค่ จี เอ็ม ที นะฮะก็ได้ส่งผลให้มีความคึกคักอะไรหรือเปล่าสำหรับ จี เอ็ม ที อันนี้เพื่อนๆต้องพิจารณาแล้วก็ศึกษากันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีโลโก้ Binance ตรงนี้อยู่ด้วยนะฮะไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะฮะใครมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ STEPN คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะผมไม่เคยได้เข้าไปใช้ไม่เคยได้เข้าไปวิ่งเลยนะฮะ มีข้อมูลอะไรจะเสริมคอมเมนต์ได้นะเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านข้อมูลในคลิปในใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะได้ประโยชน์กันไปด้วยนะครับผมรวมถึงตอนนี้ก็เริ่มได้จะมีรองเท้ามีมาวางขายใน OpenSea แล้วด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า OpenSea ตอนนี้รองรับเชนบน Solana แล้วด้วยนั่นเองนะก็ถือว่ายังไงรอจับตากันอย่างใกล้ชิดสำหรับตัวโปรเจกต์วิ่งแล้วได้เงินนะครับผมวิ่งวิ่งวิ่งนะฮะโหเรียกได้ว่าเจ๋งอยู่เหมือนกันนะผมก็เออมันเป็นเกมที่เฮ้ยเราเล่นแล้วเราก็อย่างน้อยไม่รู้ว่าจะเสียตังค์หรือเปล่านะไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนเกมหลายๆเกมที่แบบ เอ่อมูลโคตรๆอะไรแบบนี้หรือเปล่านะยังไงก็พิจารณาในเรื่องของความเสี่ยงกันเอาไว้ด้วยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเกมอย่าง Crypto Mine ที่เราเห็นกัน โอ้โห To the roof นะฮะโอ้สุดยอดจริงๆนะฮะแต่ก็ต้องออกให้ทันเหมือนกันนะลงทีแบบก็หายเหมือนกันอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่แต่ผมคิดว่าอันนี้มันมันดูแบบมันดูโหดมากแล้วมันก็ดูเจ๋งมี back ใหญ่ๆ Alameda Research เอ่อ Solana Venture ผมคิดว่ามันมันมันคงจะไม่ได้มาแบบในค่าแบบนั้นนะอันนี้ผมคิดว่าน่าจับตามองเหมือนกันสำหรับตัว STEPN นะลองศึกษากันเอาไว้ด้วยละกันนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ VeChain กันบ้างนะครับล่าสุด VeChain จับมือกับทาง Alchemy Pay นั่นเองนะครับ ผมรู้ว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ เคยจับมือกับทาง Binance Smart Chain นะสำหรับตัว Payment นะครับที่ สามารถที่ให้คนเนี่ยจ่ายเหรียญคริปโตไปยังร้านค้าต่างๆทั่วโลกได้ ตอนนี้ก็รองรับ เหรียญ VeChain เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า Alchemy Pay ก็เป็นในหนึ่งโปรเจกต์เหมือนกันที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ Payment เนาะน่า ติดตามแล้วก็น่าสนใจ ถึงตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ เห็นในส่วนของตัว use case อะไรมากมายนัก แต่ผมคิดว่าก็อนาคตถ้าคริปโตมันแพร่หลายมากขึ้นไปกว่านี้ คนเริ่มรู้จักกันเยอะเพิ่มมากขึ้น การที่จะ รองรับในการ payment ต่างๆ ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าเราดูคลิปวิดีโอนี้เนาะเห็นไหมก็จ่ายด้วย VeChain สามารถทำได้ ก็สแกนเนี่ยร้านค้าต่างๆ ก็สามารถที่จะรับ เหรียญคริปโตได้เหมือนกันนะอันนี้แต่ก็ต้องดูนะว่ามันขัดต่อข้อกฎหมายอะไรในแต่ละประเทศหรือเปล่านี่ผมก็ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ใช้ได้อยู่ เจ็ดสิบ ประเทศ ทั่วโลกนั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับผม ตอนนี้เสื้อลายใหม่มาแล้วนะฮะนี่นะครับผม Bitcoin ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับผมนี่ Bitcoin นะ ก็ลายใหม่ทั้งสองลายเลยนะครับลายที่ผมใส่อยู่ อันนี้ Bitcoin จะหมด สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับผม loading อยู่ด้านล่าง loading อยู่นะครับ สวยมาก สองลายนี้นะ ยังไงก็เข้าไปสะสมเข้าไปเก็บกันได้นะครับผมออกมาราวๆสักเดือนละ หนึ่งถึงสอง ลายนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมาเนาะลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะ สั่งซื้อได้ใน Shopee นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ให้การ support กันโดยเสมอมา แต่ทุกอย่างก็จะเป็น limited นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับผมสะสมกันเอาไว้นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ เข้าไปลิงก์ในใต้คลิปนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับผู้โชคดีที่จะได้ของจาก Crypto Dog กันไปนะครับ ก็คือคุณ ขอบเอ่อคุณกรชัยนะครับ ผมบอกว่าขอบคุณนะครับพี่เข้มที่มีข่าวสารมาให้เสพทุกวันเลยโอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ยังไงทักเข้ามาที่ ไลน์ แอด คริปโต ดอก แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะ เดี๋ยวจะส่งของรางวัลไปให้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอะไรจะเสริม จะมาแบ่งปันคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ยังไงเอาไปเจอกันในคลิปถัดไปเนาะสวัสดีครับ